Easy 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 Pro Easy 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 Pro อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีครับ ผมบอลนะครับ ผมเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่บวกกับการขายของออนไลน์ไปด้วย ออเดอร์ผมเนี่ยเข้าเยอะมาก ๆ เลยครับ แต่ผมไม่เคยยุ่งเลยสักนิด เพราะผมมี Easy Post เป็นตัวช่วยนั่นเอง Easy Post คืออะไร Easy Post คือระบบรวบรวมการขนส่งชั้นนำไว้ที่เดียว โดยคุณสามารถเปรียบเทียบราคา แล้วก็เลือกได้เลยนะครับผม ค่าส่งเนี่ยถูกสุดๆไปเลย และคุณไม่ต้องหอบของออกไปเหนื่อยๆนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเรียกรถมารับที่หน้าบ้านได้เลย สมัครปุ๊บใช้งานได้ปั๊บ และบอกไว้เลยนะครับว่ามีส่วนลดและโปรเด็ดๆให้กับผู้สมัครใหม่ทุกท่าน วิธีส่งของเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ Easy สุดๆ เพียงแค่ติดตั้งแอป Easy Post ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS ติดตั้งปุ๊บ ลงทะเบียนปั๊บ ใช้งานได้เลย ไม่เสียค่าระบบอีกต่างหาก ถ้าทุกคนยังมองไม่เห็นภาพเนี่ย เดี๋ยวบอลจะลองทำให้ดูนะครับ
ขั้นตอนแรกก็เป็นการโหลดแอปนะครับ โดยผมเป็น iOS นะครับ ก็เข้าทาง App Store สำหรับใครที่เป็น Android ก็ใช้ Play Store นะครับ แล้วโหลดเสร็จมันจะเข้ามาที่หน้านี้ก็ให้ทุกคนระบุเบอร์ให้เรียบร้อยพร้อมรหัสผ่านของท่านหลังจากสมัครเรียบร้อยจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ
หลัง
ให้ทุกคนกดที่คำว่าส่งพัสดุที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามามันจะมีคำว่าส่งพัสดุอีกก็กดเข้าไปอีกนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาจะให้กรอกข้อมูลผู้ส่งและข้อมูลผู้รับนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าสร้างใหม่ด้านล่างตรงนี้นะครับ โดยเป็นข้อมูลของเราเองครับ เราก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรและรหัสไปรษณีย์และหลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ โดยการกรอกข้อมูลของผู้รับพัสดุนะครับ ชื่อเบอร์โทรตำแหน่งที่อยู่รหัสไปรษณีย์แล้วก็ประเภทสินค้า และในลำดับถัดมาจะเป็นในส่วนของบริการขนส่งนั่นเอง
บริ
โดยมีหลากหลายบริษัทให้ทุกท่านได้เลือกกันเลยครับ และในลำดับถัดมาจะเป็นการเรียกรถเข้ารับพัสดุนั่นเองนะครับ โดยไปที่เรียกรถเข้ารับ และไปที่คำว่าเรียกรถมุมขวาบน
หลังจากที่ทุกคนกดยืนยันการชำระเงินที่เรียบร้อยนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าใบปะหน้านะครับ เราก็ปริ้นใบออกมาได้เลย เห็นไหมครับทุกคนง่ายแค่นี้เอง เพียงแค่รอรถมารับพัสดุที่หน้าบ้าน บริษัทอื่นไม่ต้องเรียกนะครับ มีเพียงแค่แฟลชเท่านั้นที่เราต้องกดเรียก และส่วนไปรษณีย์ไทยนะครับ Easy Post มีส่วนลดพิเศษให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่ง ห้า ชิ้นขึ้นไป รอรถเข้ามารับฟรีๆเลยครับ การันตีจากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วประเทศไทยใช้ Easy Post แล้วส่งถูก ส่งง่าย ส่งไว ครบจบในแอปเดียวครับ ถ้าติดหรือมีปัญหาอะไร ก็มีทีมงาน Easy Post คอยช่วยเหลือตลอด แอดไลน์ Easy Post ไว้เลย คราวนี้บอลก็มีเวลาไปรับออเดอร์แล้วก็พักผ่อนแล้วนะครับ Easy Post ให้ทุกการขนส่งเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ เออ เออ